ให้ทุกคนเป็นคนเก่งเก่งมากๆครับ เฮ้ยเมื่อคืนปรบมือให้ตัวเองหน่อยขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งสุดยอดมาก
เอ๊ะ
ๆเก่งมากๆชาวด้อมลางสังหรณ์ของพวกเรานะครับ เก่งมากๆเมื่อคืนนอนกันกี่โมงอ่ะ ถึงเช้าเลยเหรอ
ตีห้า
โอ้โหสุดยอดมากๆแปดโมงโอ้โหสุดยอดมาก
แปดโมง
เก่งมากเก่งมากเลย ตีสี่เลยเหรอครับเมื่อคืนเป็นไงสนุกไหม
หนาวหนาวหนาวแต่ไม่ห่มผ้าด้วย
ทำไมอ่ะทำไมทำไม
ผ้าห่มไม่จำเป็นนะ ผ้าห่มไม่จำเป็น
ที่จริงซีนนั้นก็ถ่ายไปเยอะอยู่นะ ฮะ
ขอรีรันได้ไหมล่ะ
มันอาจจะแรงไปหน่อย หยอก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 ครับผมหยอกหยอก